สวัสดีครับท่านผู้ชมครับลิเวอร์พูลยังตายยากเหมือนเดิมนะครับ เมื่อคืนนี้แซงกลับมาชนะฟูแล่ม 2-1 ในคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่แอนฟิลด์ครึ่งแรกโดนก่อน เกมรุกทำอะไรไม่ได้เจาะไม่เข้านะครับเดอะค็อปนี่นั่งดูกันท้องอืดเลย หน้าตึงท้องอืดนะครับ แต่ครึ่งหลังดาร์วินนูนเยซกับโคดี้กักโปนะครับ น้องนุ่นกับพี่ดี้ ลงมาช่วยพลิกเกมนะกักโปเนี่ยพังประตูชัยหงแซงชนะนะครับ สมฉายา comeback king ฤดูกาลนี้นี่เหลือเชื่อนะครับลิเวอร์พูลโดนนำก่อนแต่เร่งเครื่องกลับมาชนะได้ เป็นนัดที่ 7 เข้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ 7 นัดเข้าไปแล้วนะครับ comeback กลับมาชนะเนี่ยนะอันนี้คือรวมทุกถ้วยนะครับ เกมกับฟูแล่มเมื่อคืนนี้คอนเนอร์แบรดลีย์ดาวรุ่งวัย 20 เล่นแบ็คขวาแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่เจ็บเข่านะครับ เทรนต์พัก 3 สัปดาห์ แบรดลีย์ในเมื่อคืนไม่ง่ายนะครับ ต้องตามประกบวิลเลียน ตัวเก๋าสุดของฟูแล่มแต่เขาทำได้ดีเลยนะ เวอร์จิลฟานไดหายป่วยนะครับ ลงตัวจริงฮาวิเอเลียตเล่นหน้าขวาแทนโมซาร่านะ ครึ่งแรกค่อนข้างจะฝืด เกมริมเส้นซ้ายขวาเนี่ยถ่างเกมรับฟูแล่มไม่ออกนะครับ ลิเวอร์พูลโดนก่อนนาทีที่ 19นะวิลเลียนซัดให้ฟูแล่มขึ้นนำนะครับ เป็นจังหวะที่ฟูแล่มเขาไล่ pressing นะแล้วลิเวอร์พูลเสียการครองบอลนะครับเวอร์จิลฟันไดโหม่งสกัดไม่ดี บอลไปตกเข้าเท้าอันเดรสเปเรราฉกไปเปิดให้วิลเลียนยิงเข้าไปนะ ครึ่งแรกในฟูแล่มเล่นดุดันมากเลย press ก็ดีนะครับดิอาสกับฮาวิเอเลียตบทบาทค่อนข้างจะน้อยนะทำอะไรไม่ได้นะครับ ครึ่งแรกลิเวอร์พูลโดนนำ 1-0 แต่ครึ่งหลังเยอร์เก้นคล็อปแก้เกมใหม่นะนาที 56 ส่งดาร์วินนูนเยสกับโคดี้กักโปนะครับลงแทนไรอันกราเวนแบกกับฮาวิเอเลียต ใช้ตัวรุก 4 คนในสนามมีตัวรุก 4 คนนะครับ ถอยโชต้าลงมาต่ำนิดนึง ยืนหลังตัวหน้าเป้านะครับ ยืนอยู่หลังแนวรุกนูนเยสกักโปดิอาส หงเดินเครื่องเต็มตัวนะครับ เกมนี่เปลี่ยนไปเลย คนละเรื่องเลยนะ ลิเวอร์พูลออกบอลเร็วขึ้น เข้าถึงบอลจังหวะ 2 ได้ก่อน เกมมันก็เลยต่อเนื่องเลื่อนไหลนะครับ กดดันฟูแล่มได้ตลอด โชต้านี่คือแบบอย่างกับเครื่องจักรเลย คนเหล็กหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมครับ วิ่งไล่อย่างบ้าคลั่งเลยนะนาที 68 โชต้าเนี่ยไปไล่บี้เอาชนะนักเตะฟูแล่ม 3 คน คือลูกบ้านี่ถึงขนาดชนะนักเตะฟูแล่ม 3 คนนะครับ ได้บอลมาแล้วเปิดให้นูนเยส นูนเยสนี่แตะให้เคอร์ติสโจนซัดฉลับอิสซาดิยอปกองหลังฟูแล่มบอลโด่งเสยตาข่ายนะครับลิเวอร์พูลตีเสมอเป็น1-1 ลูกนี้ทำให้ฟูแล่มผมว่าตกใจ เกมช็อตไปเลยนะครับลิเวอร์พูลกดดันต่อเนื่อง หลังจากตีเสมอได้แค่ 3 นาที ลิเวอร์พูลแซงนำ 2-1 ดาร์วินนูนเยสลากไปเปิดจากซ้ายให้โคดี้กักโปวอลเล่ยัดเสาแรกเข้าไป ยิงเฉียบขาดมากนะครับ หงแซงนำ 2-1 น้องนุ่นจ่ายพี่ดี้ยิง <laughs> จริงๆแล้ว2คนนี้อายุเท่ากันนะครับอายุ 24 เท่ากันกักโปได้แก่เดือนกว่าเกิด 7 พฤษภา 99 นะครับนุ่นนี่เกิด 24 มิถุนา เมื่อคืนนี้ลงมาเป็นฮีโร่ทั้งคู่เลยนะครับเล่นดีทั้งสองคนโคดี้กักโปเนี่ยคือมิสเตอร์คาราบาวคัพของลิเวอร์พูล นะ ยิงไปแล้ว 4 ประตูในบาวคัพปีนี้นะครับยิงทุกนัดทุกรอบนะครับโคดี้กักโปเนี่ย นูนเยสเองก็เกือบจะได้ประตูนะครับมีโอกาส 3 ครั้งนะ ทั้งมงทั้งยิงนะครับ ติดเซฟประตูแบนเลโน่หมดเลย จนแล้วจนรอดมันก็ยังเหมือนเดิมคือโชคร้ายอ่ะนะ หลายจังหวะนี้น่าได้จริงแต่มันติดเซฟหมดนะครับลิเวอร์พูลเฉือนชนะฟูแล่ม 2-1 นัด 2 กลับไปเล่นที่บ้านฟูแล่มนะครับวันพุธที่ 24 มกราคม สถานการณ์เนี่ยโอเคมันอาจจะดูหวาดเสียวสำหรับเดอะค็อปนะครับ แต่คาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศเขาไม่มี away goal นะครับ ไม่มี away goal เพราะฉะนั้นการที่ลิเวอร์พูลเสียประตูในบ้านตัวเองมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะ ถือว่ายังครองสถานการณ์ยังคุมความได้เปรียบ พอสมควรนะครับ เกมนี้จริงๆแล้วไม่ใช่แค่นูนเยสกับกักโปที่เล่นดีนะครับคอนเนอร์แบรดลีย์ในตำแหน่งแบ็คขวาก็ผลงานถือว่าน่าประทับใจนะครับ เป็นเรียกว่าลิเวอร์พูลพอจะฝากฝังได้อยู่นะครับคอนเนอร์แบรดลีย์คนนี้โจโกเมสนี่ยิ่งเหลือเชื่อเลย ผมไม่อยากจะเชื่อว่าโจโกเมสอัปเกรดขึ้นมาได้ขนาดนี้นะ โดยเฉพาะครึ่งหลังนะครับท่านผู้ชมครับ โจโกเมสนั้นนี่เล่นแบ็กซ้ายแต่ในเกมรุกเขาขยับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ เหมือนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับแล้วครึ่งหลังนี่คือแบบยังเหนือเหนือเลยเล่นมิดฟิลด์ได้แบบเนียนๆนะครับนี่คือโจโกเมส ยุคใหม่เวอร์ชั่นใหม่นะครับพัฒนาแล้ว เก่งจริง <laughs> เก่งแบบเหลือเชื่อนะครับส่วนเคอร์ติสโจนส์เป็น Man of the Match จ่ายบอลสำเร็จ 98% นะ <laughs> โจนส์กับกักโปเนี่ยนอกสนามก็ซี้กันนะครับโจนส์จะเรียกกักโปว่ากักเกอร์สกักเกอร์สเรียกซะน่ารักเลยนะแก <laughs> คือสนิทกันจริงนะครับ หลังเกมเยอร์เก้นคล็อปบอกว่าลิเวอร์พูล comeback กลับมาชนะได้อีกครั้งเนี่ยเป็นเพราะว่า จิตแข็ง เป็นเพราะจิตแข็งนะครับสปิริตนักสู้สุดยอดเลย การพลิกเกมกลับมาชนะเนี่ยมันต้องเริ่มจากคุณต้องมีความเชื่อมั่น นะ ต้องเชื่อก่อนว่ามันสามารถกลับมาได้นะ ข้อ 2 คุณต้องมีคุณภาพคุณต้องมีของนะเว้ยเฮ้ยนะคือมันต้องเก่งด้วยนะครับ ข้อ 3 จิตใจต้องแข็งแกร่งเป็นนักรบ เป็นนักรบนะครับ เรื่องพวกนี้คล็อปบอก วางแผนล่วงหน้าไม่ได้นะครับซ้อมก็ไม่ได้ มันต้องมาจากข้างใน มันต้องมาจากข้างในของนักเตะเอง นะ นักเตะลิเวอร์พูล มีคุณสมบัติข้อนี้นะครับท่านผู้ชมครับคล็อปชื่นชมดาร์วินนูนเยสที่ลงมาเปลี่ยนเกม ในครึ่งหลัง บอกว่านุ่นนี่โชคร้ายที่ยิงไม่ได้นะครับแต่อย่างอื่นเนี่ยติ๊กถูกทุกข้อเลยนะ นัดนี้ตอนแรกนูนเยสเนี่ยถูกวางว่าจะลงเป็นตัวจริงนะครับแต่ต้องรอมาลงครึ่งหลังเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยมันเป็นตะคริวนะครับมันเป็นตะคริว ก็เลยเหมือนกับเฮ้ยสภาพร่างกายเนี่ยไม่น่าไว้ใจลงครึ่งหลังดีกว่านะครับ ลิเวอร์พูลชนะนัดแรกไปก่อนแต่เกมยังไม่จบคล็อปบอกว่านัดที่2เนี่ยฟูแล่มจะสร้างปัญหาให้ลิเวอร์พูลมากกว่าเกมนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นหงแดงต้องดีตั้งแต่ออกสตาร์ทเลยนะครับต้องคุมเกมให้ได้ ย้ำอีกทีนะครับว่านัดที่2เตะคืนวันพุธ24นะครับใครชนะเข้าไปชิงชนะเลิศกับผู้ชนะคู่เชลซีกับมิดเดิลสเบอร์ ซึ่งคู่นั้นนัดแรกในโบโรพลิกชนะไปก่อน 1-0 นะครับ เพราะฉะนั้น นัดชิงนี่ยังต้องลุ้นกันต่อยังไม่แน่นะ มาดูเรื่องพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้มีเตะกัน5คู่ สลับกันแข่งในช่วง เบรกหน้าหนาวนะครับ mini winter break นะ คู่เอกวันเสาร์นี้นิวคาสเซิลเจอกับ Manchester City แข่งกันตอนเที่ยงคืนครึ่ง เวลาเมืองไทยนะครับซิตี้ได้เควินเดบรอยกับเชเรมี่โดกูหายเจ็บกลับมาแล้ว เกม FA คัพรอบ 3 ที่ซิตี้ถล่มฮัดเดอร์สฟิลด์ 5-0 เนี่ย คู่นี้ลงสำรองนะครับเดบรอยเปิดให้ โดกูยิงประตูที่ 5 ปิดท้าย โยนสวยยิงก็เฉียบขาดนะครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่า confirm นะครับว่านัดเยือนนิวคาสเซิลวันเสาร์เนี่ยเควินเดบรอยได้ลงแน่นอน แต่จะเป็นตัวจริงหรือนั่งสำรองรอลงครึ่งหลัง อันนี้ต้องรอดูกันนะครับต้องรอดูกันเขายังไม่ยอมบอกนะ เออร์ลิงฮาลันเป็นยังไงฮาลันเริ่มกลับมาซ้อมแล้วนะครับแต่น่าจะรอไปลงนัดหน้าที่ ซิตี้จะเจอกับเบิร์นลี่ช่วงปลายเดือนนี้ซะมากกว่านะครับ ในส่วนของนิวคาสเซิลเจ้าบ้าน แพ้ในลีกมา3นัดรวดแต่ได้ความมั่นใจนะครับจากการชนะซันเดอร์แลนด์ทีมคู่ปรับใน FA คัพ 3-0 นิวคาสเซิลออกไปชนะ 3-0 นะครับบรรยากาศในทีมนี่ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วสัปดาห์นี้นิวคาสเซิลได้พักมาทั้งสัปดาห์ เพราะฉะนั้นนักเตะเนี่ยมันก็จะมีพลังกลับมานะครับความสดกลับมานะก่อนหน้านี้ทั้งกรอบทั้งเหนื่อยเลยนะครับแต่ตอนนี้น่าจะดีขึ้นเยอะนะ โอเคแมนซิตี้กันยังไงก็เหนือกว่านิวคาสเซิลแหละนะ แต่ซิตี้มาเยือนนิวคาสเซิล2นัดหลังไม่เคยชนะนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วฤดูกาลนี้ซิตี้นี่เคยมาแพ้นิวคาสเซิล 1-0 ในคาราบาวครับรอบ 3 ซะด้วยเสาร์นี้น่าจะสู้กันสนุกนะครับน่าจะสนุก สูสีอ่ะนะ ส่วนอาทิตย์ที่ 14 Manchester United จะเล่นในบ้านเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ปีศาจแดง 5 นัดหลังในลีกชนะเกมเดียวนะครับ แต่ถ้าขยัน ช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ เหมือนไอ้นัด หลังสุดที่บุกชนะวีแกน 2-0 ใน FA คัพเนี่ยแมนยูก็น่าจะโอเค ปีศาจแดงนี่บอกตามตรงคือ มันก็มีครบทุกอย่างแหละนะครับ เพียงแต่ว่าไม่สม่ำเสมอ ขาดอย่างเดียวคือความสม่ำเสมอ <laughs> มันต้องเติมให้เต็มนะครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ซึ่งจะออกไปเยือนในเกมนี้นะครับ ขาดซนฮึงมิน ไปเล่นเอเชียนคัพ อีฟบิซูมากับปาเปซาไปแอฟริกาคัพนะครับกองหลังเบนเดวิสก็เจ็บซะอีก แต่ทีมตราไก่เนี่ยเพิ่งจะได้ตัวใหม่มา 2 คนนะครับ ขอยืมติโมแวร์เนอร์จากไลป์ซิก แล้วก็ซื้อราดูดรากูซินกองหลังทีมชาติโรมาเนียจากเจนัว เกมนี้มีลุ้นได้ลงทั้งคู่นะครับ สเปอร์ยังมีข่าวดีก็คือมิกกี้ฟานเดอร์เวนนะครับ เซนเตอร์ที่เจ็บ พักมาตั้งแต่พฤศจิกายนเนี่ย หายแล้วนะครับ หายแล้วนะ นัดก่อนเนี่ยมีชื่อเป็นตัวสำรองนัดนี้อาจจะลงตัวจริงได้เลยนะครับ ส่วนคริสเตียนโรเมโรก็หายเจ็บเร็วกว่าที่คิดอาจจะมีส่วนร่วมเช่นเดียวกัน แมนยูกับสเปอร์เจอกันนัดแรกฤดูกาลนี้สเปอร์ชนะ 2-0 นะครับ เกมนี้นักเตะแมนยูถ้าหวังจะชนะเนี่ยต้องขยัน ต้องวิ่งเยอะนะครับ ต้องช่วยกันไล่ press นะ เพราะว่าสเปอร์เนี่ยเป็นทีมโคตรละฟิตเลย <laughs> สเปอร์ของกุนซือแอนส์พอสเตโคกลูเนี่ย วิ่งได้ไม่มีหมดนะครับท่านผู้ชมครับ ความขยันนี้ต้องยกให้ว่าชนะเลิศ เพราะฉะนั้นแมนยูต้องวิ่งให้ทันเขา ผีถ้าเฉื่อยขึ้นมาเนี่ย เสียวนะ เสียวนะครับ สเปอร์ขยันแค่ไหนแมนยูต้องขยันกว่าเอาละครับวันนี้ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ คลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ